เอาสวัสดี FC แฟนเพจ FC ทางช่อง YouTube ทุกท่านนะฮะวันนี้ รับหนึ่งคันนะอาการ ยอดฮิตนิสสันมาร์ชนิสสันอเมร่านิสสันจูก ตระกูลพวก นิสสันเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ปัญหาก็ จะคล้ายคลึงกันหรือใกล้เคียงกันนะก็คือ วิ่งวิ่งไปนะมันจะมีไฟ รูป เครื่องยนต์นะครับ กระพริบนะเครื่องยนต์สะดุดสั่นนะครับ คันนี้เป็น FC ประจำเรานะครับ เจ้าประจำ นะเคยมาทำการแก้ไข กับเรานะก่อนหน้านี้คือ เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดครับปั๊มติ๊กเสีย ตอนนั้นนะโอ้ตอนนี้รถมีการเร่งไม่ไปรอบสวิงนะครับ เขย่าสั่นนะครับอาการคล้ายๆเกียร์มีปัญหานะ แต่จริงๆเครื่องยนต์มันเดินไม่เต็มสูบนะครับ
เจ้าเข้าแล้ว
โอ้โห กระโดดกระเด้า กระเด้งกระดอน <laughs> เดี๋ยวรอดูนะมันจะมี จังหวะหนึ่งนะไฟเครื่องมันจะ กระพริบ ขึ้นมานะฮะแล้วเครื่องเห็นไหมเนี่ยแล้วรถจะไม่มีกำลังแล้วจะตัดรอบเนี่ยวิ่งได้แค่นี้แหละนะต้องออกซ้ายแล้วครับ ต้องออกซ้ายแล้วครับนะ ปัญหานี้กับรถยนต์รุ่นนี้ส่วนมากเจอบ่อยนะฮะ ถ้า3สูบนี้ต้องแนะนำให้วัดกำลังอัดด้วยนะแต่ตอนนี้เป็น4สูบ ก็ เดี๋ยวเราเช็คคอยนะครับเช็คคอยเช็คหัวฉีด หัวเทียนเหมือนเดิมนะครับ แต่หลักๆคอยน่าจะเสียแต่ อยากให้จบงานจริงๆแนะนำทำแบบนี้เลยนะในรถยนต์พวกนี้นะฮะ นี่วิ่งไม่ได้เลยนะฮะรถมันรอบมันสวิงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเบาๆนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับ คอยหัวฉีดที่มันรั่วนะหรือว่าช็อตลงกาวนะครับ ก็ประมาณนี้นะคันนี้เดี๋ยวเราให้ทีมงานเรา กินข้าวพูดโดยสุภาพแล้วกินข้าวเที่ยงทานข้าวเที่ยงก่อน <laughs> แล้วทำการ แกะ คอยมาเช็ค หัวฉีดมาเทส วัดกำลังอัดนะฮะเช็คหัวเทียนใหม่นะครับ กับ นิสสันจูก คันนี้นะครับผม เอากับคันนี้นะฮะเราก็มาดูหน้าเครื่องยนต์นะครับ การเปลี่ยนคอยถูกติดตั้งมาแล้วนะครับ คือ ได้เปลี่ยนคอยใหม่มาแล้วนะทั้ง4ตัวเลยนะอะไรที่เปลี่ยนนั่นเป็นของเพียบนะครับ มันใช้ไม่ได้นะผมบอกแล้วงานเพียบ ดังนั้นไม่ต้องไปอะไรมากมายเลยนะ ถอด ไอ้ท่ออากาศออกนะ ถอดท่อไอดีออก ก็เดี๋ยว ไอ้เปลี่ยนคอย น่าชัวร์นะไม่น่าจะมีอะไรนะครับ น่าจะวิ่งฉิวเลยเปลี่ยนคอยเสร็จเนี่ย นะฮะ โอเค กับคันนี้ มีคอยหัวฉีด4ตัวนะเพราะ FC ท่านนี้เขาไปเปลี่ยนมาแล้วทั้ง4ต้นเลยนะฮะ เอา รอตามจบไหมนะฮะ คันนี้ทีมงานเช็คโค้ดนะฮะเจอโค้ดเกี่ยวกับ มิดไฟสูบที่2ใช่ไหม
ใช่
มิดไฟสูบที่2แต่ทีนี้คันนี้ สาเหตุของเขาคือ หัวเทียน ที่เปลี่ยนมาเป็นปัญหา ทีนี้มาดูปัญหามัน สำหรับคันนี้ทีมงานเรานะเช็คโค้ดนะเจอโค้ดเกี่ยวกับพวกมิดไฟนะหรือการจุดระเบิด ของหัวฉีดหัวเทียนคอยอะไรพวกนี้นะแต่สิ่งที่เราเจอปัญหาในคันนี้ก็คือ หัวเทียนนะครับให้สังเกตที่เข็ม ของหัวเทียนเห็นไหมฮะมันหายไปไหน มันลงมาแล้ว ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยกลับมาแล้วนะ สรุปปัญหาคือ หัวเทียนนะครับสำหรับคันนี้ ก่อนหน้านี้เราก็ได้เทสหัวฉีดไปนะครับ วัดค่าคอยวัด ทุกอย่างวัดกำลังอัดนะฮะ ใช้ได้ประมาณสักเดือน2เดือนกลับมาอีกคือไฟรูปเครื่องยนต์มันโชว์บนหน้าปัดนะตอนแรกเราคิดว่าคอยจุดระเบิดตัวนี้น่าจะเป็นปัญหานะครับสรุปคือ หัวเทียนนะแล้วก็เห็นมันเป็นอิริเดียมอย่างดีนะ อย่างดีไม่น่าเกิดปัญหาได้เลยนะ โอเค เอาทีมงานทดสอบสตาร์ทอีกรอบ นะติดง่ายนะ นี่เครื่องยนต์เดินนิ่งนะครับ คราวนี้ก็เดี๋ยวให้ทีมงานเราไปทดสอบเรื่องไฟ รูปเครื่องเด้งโชว์บนหน้าปัดจะมีไหมแล้วก็การวิ่ง นะทดสอบ เกียร์เปลี่ยนดีไหมเครื่องยนต์เดินนิ่งไหมมีการสะดุดอีกไหมนะครับเอาออกไปวิ่งทดสอบเลยครับผม ทีมงานเราไปวิ่งทดสอบมาแล้วนะครับ ไฟไม่มีเด้งนะ ไม่โชว์
ไม่โชว์ไม่เด้ง
ไม่โชว์ไม่เด้ง วิ่งปูดปาด smooth smart เห็นปะ
ไม่กระตุกเลยเครื่องนิ่งมากเลย
ไม่ นิ่งมากเลยใช่ไหม สรุปคันนี้ หัวเทียนอย่างเดียว
หัวเทียน
<laughs> ผมก็เพิ่งเคยเจอ หัวเทียน หลุดเข้าไปด้านใน แล้วก็เกิดปัญหากับ เครื่องยนต์นะฮะ อานิสสันจุกนะครับ จบเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่ง ก็คันนี้นะครับ หัวเทียนแล้วก็หัวเทียนอิริเดียมอย่างดี ไม่กล้าจะเปลี่ยนเลยนะครับ ก็ดูมันก็ปกตินะเที่ยวก่อนที่เขามาเช็คตรวจสอบนะครับ แต่ว่า รถก็คันนี้ เราก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็มีแค่ชุดหัวเทียนอย่างเดียวนะครับไม่มีอะไรนะถอดเปลี่ยนหัวเทียนอย่างเดียวนะครับแต่ก็ทำคลิปออกมานะครับเพราะว่าเรา อยากให้ FC เรานะครับรู้นะถึง การแก้ไขปัญหาเครื่องยนต์นะครับบางทีเรามุ่งประเด็นไปอย่างจุดเดียวมันไม่ใช่นะครับก็คือรถอ่ะผมก็บอกว่าทุกคันอ่ะต้องเอามาเช็คหน้างานนะผมไม่รู้หรอก บางท่านโทรมาถามก่อนเลยอาการแบบนี้ เปลี่ยนตรงนี้เท่าไหร่ถ้าเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ใช่จะทำยังไง <laughs> เสียเงินฟรีนะฮะ ก็นั่นนี่แหละคือเรียกเข้ามานะให้มาตรวจเช็คหน้างานนะครับ ก็มีแค่ค่าแรงนะเทสหัวฉีดค่าแรงถอดเปลี่ยนแล้วก็ค่าอะไรแค่นั้นเองนะฮะเอากับคันนี้จบนะฮะพร้อมส่ง FC ของเรากับ นี่แกอยู่แถวๆบางแคนะฮะโอเคนะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ